มองหน้ากันอีกทีนึงนะ ใกล้ขึ้นนิดหนึ่ง3 2 1เฉียงตัวมาทางนี้อีกอ่ะค้างไว้นะ3 2 1 3 2ปึ๊บเหมือนกัน3 2 1ทีนี้มือเงยหน้ามองไปทางนี้3 2 1หันหน้ามามองนิดนึง เราโฟกัสที่กันไว้นะกุ้งกุ้งกิ้งกระหนุ่งกระหนิ่งกันไว้3 2 1ดีค่ะ จับแก้มเขานิดนึง นั่นแหละ ทีนี้เหมือนมันทำเป็นกำสายจะคล้องมัน นั่นแหละ3 2 1ยิ้มยิ้มไว้โอเคดี
对那边哈什么都。
ชึบ ชี้ไปทางนี้อีกที เดี๋ยวละ3 2 1ทีนี้เอาร่มวางลง แล้วมองหน้ากันจึ๊บ ยิ้มยิ้มไว้ ดีครับ3 2 1มองหน้ากันไว้ ซึบ มองหน้ากันอีกทีหนึ่งยิ้มยิ้ม จึ๊บจึ๊บ เล่นเล่นกันไว้อ่ะ เล่นเล่นกันไว้เล่นเล่นกันไว้ ก็อะไรครับตึ๊บโอเค ดีนั่นแหละ มองหน้ากันเขินอีกทีหนึ่ง ได้แล้ว